อันนี้ใส่ zone love เข้ามาให้ด้วยนะคะเผื่อจะ ได้เห็น เขามี สัญญาณการ sell หนึ่งดอกมาที่ข้างบนตรงนี้นะคะ 3328.4 แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนก่อนจบ meet เนาะฟ้ายังคุยอยู่เลยนะคะว่าทองคำไม่ไปไหนหรอกนะคะ มันจะเล่นอยู่ตรงแถวๆนี้แหละนะแล้ววันนี้มันก็ไม่ไปไหนจริงๆ ไม่ไปไหนเลย นะอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่เช้าเพิ่งจะมาวิ่งนี่แหละ มีอาการตอนนี้แหละนะคะ มีจุด scalp buy สั้นนะคะแถวๆเส้น soft เดิมเนาะแต่ว่าเส้น soft เดิมแสดงว่าคุณจะต้องเสี่ยงโดนลากลงไปต่อ เพราะโซนนี้เนี่ยถูกใช้งานทั้งหมดแล้วเนาะถูกใช้งานทั้งหมดแล้ว ถ้าใครจะเข้าสั้นๆ ตรงเนี้ยที่ 3315.42 จะซ้ำ ก็ย่อมได้นะคะ แต่ว่ามันเด้งกลับขึ้นไปแล้วไม่ถึงไม่ถึงเลยกราฟเพิ่งมาเริ่มเล่นในช่วง บ่ายนี้เอง เนี่ย ตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยมันไม่มีให้เราทำอะไรเลยนะคะ ในช่วง 11โมงถึงเที่ยงที่เรา Google Meet กันอยู่ แล้วมันก็ค่อยมีอาการตอนบ่ายที่ฟ้าหลับนะคะ เนี่ย แล้วก็มีสัญญาณของ zone love ขึ้นมาด้วยนะคะว่า sell มี buy นะคะ ตรงแถวๆนี้ วันนี้เล่นในกรอบ sideway ดีมากเลยเนี่ยดีมากเลยนะคะ มีนัยยะทุกครั้งที่แปะ key level เดิมนะคะ แล้วก็ไม่ผ่านเนาะ แล้วก็ไหลลงมาเล่นข้างล่าง ข้างล่างตัวนี้ไม่มี key level แล้วนะหน้ากราฟปัจจุบัน ไม่มี key level แล้ว แต่ถ้าดูใหม่ไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่านะคะ key level เห็นอีกทีนึงก็คือที่เดิมเลย 3295.6 แล้วก็ 3292.88 นะคะ แล้วก็ 3288.04 ที่ฟ้ากำลังรอ แบบหนักๆนะงั้นตรงนี้ก็เป็นแค่การscalp เก็บสั้นไปนะคะ ถ้าใครจะเล่น วันนี้วันพุธมี3ทุ่มมีFed Chair Powell New Home Sale ไม่ Powell testify ไม่ใช่การประกาศ FOMC อะไรนะคะ มันแค่ พาเวลมันทำอะไรสักอย่าง แล้วก็มีcrude oil นะคะ วันนี้ข่าวกล่องเหลืองทั้งวันเนาะ พรุ่งนี้มี GDP น่าจะแรงเลยแหละนะคะ น่าจะแรง1ทุ่มครึ่ง เราก็อาจจะมาเจอกันเร็วนิดนึงนะคะ วันพรุ่งนี้ เราจะมาดูช่วงข่าว GDP กันเนาะ ไม่ได้ดูช่วง ข่าวมา พอสมควรละนะคะ แล้วก็มี FOMC Speak ตอนกลางคืน แล้วก็วันศุกร์ก็จะมี Core PCE Price Index แล้วก็กล่องเหลืองทั้งวันทั้งคืน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ของสัปดาห์นี้ 3315.42 จะได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ ค่อยๆไหลแบบนี้ ค่อยๆไหลแบบนี้ ตี zone lock ใหม่ดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ถ้ามันมี key level ตรงนี้ เราก็อาจจะพิจารณาในการเก็บสั้นแถวๆนี้ได้นะคะ ฟ้ายังไม่ได้ตี key ใหม่เลยมี limit อยู่ข้างล่างนะ มี buy limit อยู่ข้างล่าง ขอตีเส้นใหม่ อัปเดต key level ก่อนว่ามันอยู่ใกล้แล้วหรือยังนะคะอ่ะสอยตรงนี้ไปสักหนึ่งดอกแล้วกัน หลอดเบาๆนะคะ หลอดเบาๆ ยังไม่ปรากฏเป็น key นะคะ เพราะงั้นเราก็ลดหลอดลงนะคะ จาก 0.5 ก็เป็น 0.1 เล่นพอกรุบกริบนะคะ ตรงนี้นะ กรุบกริบนะคะ มี key ข้างล่างอีกทีหนึ่งคือ <laughs> ที่เดิมเลย 3295.52 เนาะ แล้วก็ 92.88 แล้วก็จะมาหนักอีกทีหนึ่งแบบ 1 หลอด 2 หลอดอย่างเงี้ยค่ะ ที่ 88.04 นู่นนี่นั่นนะคะ นู่นนี่นั่น พอร์ตนี้เมื่อวานที่บอกว่าแก้นะคะ ก็แก้ได้ในช่วงกลางคืนตีสาม พอร์ตนี้ก็แก้พอร์ตได้สำเร็จนะคะ พร้อมกับกำไร นิดหน่อยนะ ประมาณ100กว่า US นะคะ C USC นะคะ เดี๋ยวต้องเอาให้ดูหน่อย เพราะว่าแอบปิดไปตอนที่ไม่ได้เปิดไลฟ์นะคะ ต้องหาหลักฐานให้ด้วย ติดไม้เรียบร้อยนะคะ TP ตั้งลากได้เลย มีแก้อยู่ที่ข้างล่างนะคะ 06.99 นะคะ อันนี้ buy แบบหลอดเบาๆ สบายๆนะคะ ขอดู time frame เล็กก่อนว่าไส้ โอ้ ไส้ก่อนหน้าอยู่แค่นี้เองนะ เพราะงั้นการเด้งขึ้นมาตรงนี้ต้องใช้พลังสูงนิดนึงนะคะ อาจจะแหกลงมาได้ไม้แก้ข้างล่างนะคะ ตรงนี้เป็นการเข้าตรงกลางยังไงก็ไม่ดีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีอินดี้ใหม่ของฟ้านะคะ บอกว่าให้ sell ลงมาของ M1 นะคะ ปุ๊บนะ M5 มี buy 2จุดตรงนี้ใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้า buy ไม้ที่1นะคะ ไปที่ตรงนี้ จะเขียนไว้ให้ ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ตรงนี้เป็นการเข้ากลางทางแล้วก็เสี่ยงในการเล่น scalp ไปตามเส้น soft ดูว่าจะมีอาการให้มากน้อยแค่ไหน และมีออเดอร์2รอไว้ เขียนไว้ให้รอแล้วกัน 3306.99 นะคะ วันนี้มา scalp สั้นๆเร็วๆ เพราะว่ามัน อยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะคะ ต้องเก็บสั้นอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่ key นะคะ เป็นแค่ soft แต่ฟ้าก็ยังหาภาพที่ฟ้าแก้พอร์ตเมื่อวานไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ เจอละ นี่นะคะ จุดแก้ไม้เมื่อวานนี้ที่ไลฟ์แล้วก็ฟ้าเผลอติดไม้ข้างบนที่ 62 กับ 60 นะ <laughs> ที่แบบตั้ง limit ทิ้งไว้แล้วไม่ได้ดู ก็เลยมาแก้ที่ 0.5 ข้างล่างนี้คือ Martingale Big Lot แล้วเก็บสั้นขึ้นไปเลยค่ะ เพราะงั้นยกขึ้นมาแค่ประมาณเนี้ย 23 นะ จากไม้ที่ติดอยู่ประมาณนี้นะคะ ติดที่ 23 ด้วยอีกอันหนึ่งเนาะก็เลย Martingale เบิ้ลเบิ้ลขึ้นมานะคะ เป็นทั้งหมดเนี่ย 0.5 กับ 0.5 ขึ้นมาเก็บรวบได้นะคะ เมื่อวานนี้ติดลบไป 2,000 กว่าใช่ปะ แล้วก็กลับมาติดบวกเรียบร้อยนะคะ 90 เนี่ยนิดๆนะคะ 90 แล้วก็ปิดทิ้งไปนะคะ ปิด close all หมดเลย เรียบร้อย อันนี้แก้พอร์ตเรียบร้อยนะคะ เพราะงั้นวันนี้เราโฟกัสการ หาจุดทำกำไร แล้วก็ตรงเนี้ยเป็น scalping เป็น scalping เลย ถ้าเล่นแบบธรรมดาเนี่ย ถ้าเล่นแบบธรรมดาก็คือ ตามแผนของฟ้านะคะ ที่ถือยาวๆหน่อยได้นะคะ ก็คือรอข้างล่างตรงนี้นะคะ ที่จุดแรกที่เราจะถึงก็คือ 3288.04 นะ ที่มันจะกลับตัวแรงอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เอาออกนะ ที่มันจะกลับตัวแรงอีกรอบหนึ่ง เพราะตรงนี้ 95 ใช้ไปแล้ว 92 เนี่ยก็ใช้ได้ แต่เวลาเด้งขึ้นมันก็จะอาจจะได้นิดเดียวเนาะ คนก็โฟกัสที่ 288 นะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยคือการ scalp สั้นเก็บหวังว่าจะยกขึ้นให้เราได้นิดหน่อยนะคะ แต่ตรงนี้มันติด key sell มา จากที่วิเคราะห์ตอนเช้า เอาโซเลิฟออกไปก่อน มันติด key sell มาที่เป็น flip นะคะ เคยเป็นรับ buy ที่เอาอยู่ตอนนี้กลับขึ้นมาไม่ผ่านนะคะ แล้วก็เห็นต้านอยู่ตรงนี้ เพราะงั้นการทุบลงมาต่อของเขาเป็นไปได้เนาะ ที่ฟ้า บอกไว้ตั้งแต่เช้าว่ากราฟจะไม่ไปไหนนะคะ แล้วกราฟก็วิ่งอยู่แค่ตรงนี้ทั้งวัน ทั้งวันจริงๆในช่วงบ่าย แล้วก็เพิ่งมาไหลเนี่ยตอนเย็นนะคะ หลังจากที่ flip key level ช่วงนี้มาเหมือนจะยืนได้แต่ไม่ยืนได้นะคะ แล้วไม่ผ่านเห็นไหม สามไส้นี้เนี่ยโคตรจะนัยยะนะคะ เห็นไหม เนี่ย ไม่ผ่านนะคะ ยืนไม่ได้ ตรงนี้เนี่ยสร้างมาเหมือนจะยืนได้ แต่สุดท้าย ทุบตัวลงมาแล้วเด้งกลับขึ้นไปไม่ผ่าน แล้วย่อจุบลงมาเลยนะคะ เพราะงั้นมันไม่ได้มีการยกขึ้นชนต้านเพื่อเป็นการ confirm ของเรานะคะ ว่ามันจะมีสิทธิ์ขึ้นต่อได้สูงนะ เพราะงั้นเราก็ทำการเก็บ scalp แถวๆโซนนี้ไปเนาะ scalp ไปก่อนนะคะ ถ้าจะหนักหนัก buy จริงๆแบบ1หลอดก็คือข้างล่างข้างล่างนะคะ ตอนนี้เราก็เล่นเล่นสั้นเล่นขำๆไปในจังหวะที่มันโดน soft แล้วเด้งโดน key แล้วเด้งอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตรงนี้ไม่มี key level แล้วนะคะ มีแต่ soft นะคะงั้นการเด้งมันจะได้อยู่ที่เอเวอเรสประมาณ 100-200 จุดก็หรูแล้วนะ หรูแล้วนะคะ <laughs> น้องไม่ใช่ key นะ น้องไม่ใช่ key ก็ต้อง ให้โอกาสน้องนิดนึง โซนซิ่งนะคะ โซนซิ่งจัดไปนะ รอ ไม่ได้ทำอะไรแหละ ดูนัยยะการวิ่งของกราฟเมื่อวานดิทุกคน โอ้โห โคตรสวยอะดูดิ แปะ key level ของเราเด้งขึ้นติด soft soft ที่เคยเป็นต้าน ตอนนี้กลับกลายมาเป็นรับ แล้วถ้ามันทะลุลงมา ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นต้านเหมือนตรงนี้เลย เหมือนกันเลย ตรงนี้ยกขึ้นไปเนี่ยเป็นต้าน พอผ่านขึ้นไปถึงโซนบนปุ๊บ กลับลงมาเป็นรับเนี่ยชัดไหม ยกขึ้นไปกลับลงมาเป็นรับ ยกขึ้นไปกลับลงมาเป็นรับ ไม่ผ่าน ยกขึ้นมาเป็นรับ ไม่ผ่าน ลงมาตัวนี้กลายเป็นต้าน เหยียบย่ำโซน ปลายไส้เหยียบย่ำโซนนะคะ พี่มนโดนลากอยู่2ไม้ครับ 25 กับ 23 โอ้ยไปโดนได้ยังไงเนี่ย มันให้จังหวะตั้งหลายรอบนะเนี่ยพี่มน เนี่ยมันไม่ผ่านเนี่ย มันยืนเหนือตรงนี้ไม่ได้นะคะ แล้วย่อลงมาอีกรอบนึงเนี่ย ดูมันใช้สิพี่มน นี่1ที2ที3ที4ที5ที6 7 8 9 10 11 12นะ จังหวะสุดท้ายที่มันแดงเถือกลงมานี้นะคะ แล้วมันไม่ผ่านเนี่ย มันยังกลับขึ้นไปเก็บให้ทุกคนนะ เห็นไหม มันยังกลับขึ้นไปเก็บเคลียร์ให้นะคะ แล้วมันค่อยทุบ ไม่เป็นไรพี่มนถือไป ยังไงติดไม้บายก็ยัง สบายใจนะคะ แต่ถ้าต้องแก้จริงๆไม่ควรแก้ที่เส้น soft แหละนะ เอาถ้าจะต้องแก้ควรที่จะแก้ที่ key มากกว่านะ ถ้าพอร์ตเรามันไม่ไหวต้องเว้นระยะเยอะๆในการแก้นะคะ แต่ถ้าพอร์ตเราไหวเราสามารถรัวแก้ หรือว่ารัวออกตาม soft ได้เหมือนกัน เพราะบางทีมันก็กลับตัวแล้วก็เด้งได้ที่ soft เหมือนกันนะคะ ยากเหลือเกินนะ ตรงนี้นี่ แหม แค่นี้ก็ให้ไม่ได้นะ TP yes <laughs> เย้ ลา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  วันนี้เอาฤกษ์เอาชัยนะคะ ประมาณกี่จุดวะ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนเนาะ TP ที่ไส้ก่อนหน้าแบบรวดเร็วนะคะ ไม้แรกเราจบเนาะ ที่ไปประมาณ 300 กว่าจุดนะคะ คร่าวๆนะ คร่าวๆนะคะ บวก 300 กว่าจุดนะคะ ออเดอร์ 2 ที่เรารอ buy ก็คือ 06.99 เนาะ ก็คือเส้น soft ข้างล่าง ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แล้วใครจะดัก sell ตรงนี้ก็เป็นจุดที่จะ scalp sell ได้เหมือนกันเนาะ อยากลองปะล่ะ ไม่มีอะไรทำแล้วอะทำได้แค่รอจังหวะนะคะ ตรงนี้มีแนวต้านอยู่ที่ไม่ขึ้นไปถึงเนาะ แล้วมีปลายไส้ที่เขาดักเป็น key sell ในย่อมๆอยู่นะคะ key sell ย่อมๆเห็นปะทำไมถึงบอกว่า sell นะ นี่นะคะ เปิด Zone Love ดูดีกว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับ Zone Love นี้ มีแค่สัญญาณ sell อยู่ข้างบนตรงนี้จังหวะแรกนะคะของ M1 sell ปั๊บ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  sell Zone Love น่ะ เราไม่ได้ stream อยู่ด้วยกันตอนบ่ายไง มันขึ้นเห็นไหมคะ ตอนบ่ายโมงที่เราแบบ เลิก meet กันแล้วอย่างเงี้ย เที่ยง 30เนี่ยก็เลิก meet กันแล้ว ไม่งั้นคงจะให้ดูด้วยกันนะคะ ฟอยก็นอนหลับเพลิน บ่าย 2ก็มีนะคะ บ่าย 2 ครึ่งก็มี แล้วก็มีอีกทีหนึ่งตอน 6 โมง sell นี่มันแรงจริงๆ นี่ key level ของ time frame เล็กจริงปุนี่ <laughs> จริงปุนี่ เอ้ยมันกลับลงมาใช้ว่ะ แล้วดึง ไม่ได้หรอก จริงๆไม้นี้ไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าเราใช้ spread อะ พอร์ตที่ติด spread มันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ มันแม่นเกิน ทุกคนดูมันแม่นเกิน เราไม่ได้หรอกนะ ถ้าไม่ได้ใช้เผื่อ spread หรือบัญชี zero นะคะ ยังไงตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ ทุกคนดูดิ มันทำไมถึงแปะที่เส้นของเราพอดีเป๊ะ เราไม่ได้เทรดแข่งกับคนอยู่หรือเปล่าวะ เราเทรดแข่งกับ ซุปคอมอยู่นะคะ จุดที่ราคามาหยุดในยะใน M1 เนี่ย ยังมาแปะที่เส้นนี้นะคะ ที่ราคา 15.42 ด้วยนะ มันไม่ได้เป็นในราคาในยะนะ ที่เป็น 3315.00 อย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ มันคือจุด 42 นะทุกคน มันคือเส้นนัยยะเลยอะ่ะ มันต้องเป็นจุดทศนิยมนี้เท่านั้น เท่านั้น เหมือนเนี่ย key level ข้างบนเนี่ย 25 ไม่ได้ 25 ทุ่นๆนะ จุด 07 อย่างเงี้ย ข้างบนนี้ก็เหมือนกัน 28.4 นะคะ เห็นปะจุดที่มันมาเนี่ย มันไม่ใช่ 3300 3330 อะไรเงี้ยที่มันใน ราคาที่มันเป็นเลขกลมๆอะไรขนาดนั้นนะคะ มันคือจุดทศนิยม เลย ถ้า sell เมื่อกี้ก็คงจะบวก 300 กลับมาที่เดิม แบบนี้ของ M1 ยังสร้าง pattern การที่จะยกขึ้นต่อได้ไม่สวยเลยนะคะ เพราะงั้นไม่ซ้ำหรอกเนาะ ถ้าตรงนี้เนี่ยใครซ้ำเนี่ยก็คงจะได้ เพราะว่ามันไม่ติด spread ละ มันอยู่ในขั้นตอนการลากแล้วนะคะ